มีตัวสังเกต จิตระหว่างที่มันมีตัวสังเกต เขาจะค่อยๆถ่ายถอนปะทุนิสัย นิสัยในที่มันอยู่ในขันธสันดานออกมาเป็นละลอกละลอกละลอก ซึ่งโดยปกติถ้าเราไม่ปฏิบัติ เออไม่มันยังเป็นอนิจจังเลยนะ ตายไปสองศพแล้ว <laughs> ฌานปนกิจไม่ทันนะ มันเป็นละลอกละลอกใช่ไหมมันปะทุขึ้นมา ถ้าโดยปกติเนี่ยถ้าเราไม่มีเครื่องระลึก เวลามันปะทุเป็นความเบื่อ เราจะเข้าใจว่าความเบื่อเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่โตเป็นตัวเป็นตนนะ มันจะรู้สึกว่าเบื่อเนี่ยเป็นเรา แล้วเราก็จะดึงสัพพะสติปัญญาที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เกิด ว่าเราแก้เบื่อยังไง เช่นยกโทรศัพท์มาแล้วก็ไถๆเราแก้เบื่อได้ มันก็จะจำวิธีอย่างนั้นแหละ มันเหมือนคนที่สูบบุหรี่อ่ะหรือว่าคนที่ติดเฮโรอีน เขารู้สึกว่าถ้าเขาเครียดเขาก็ไปไปซื้อซื้อเฮโรอีนมาฉีดหน่อยเครียดเอามาฉีดหน่อยเนี่ยแล้วเขาก็เข้าใจว่าเนี่ย คือวิธีรักษาความเครียด อ่า ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้ว่านั่นมันเสพติดละ มันเสพติด พระพุทธเจ้านี่ท่านบอกว่าเราต้องถอนจากมัน ไม่ใช่ไปหยิบไปฉวยไปให้ค่ามัน อ่าถอนจากมันวิธีจะถอนก็นี่แหละ พลากจิตออกมาก่อนออกมาจากการไปตีรันฟังแทงออกจากการไปเป็นนักเลงอ่ะ จากที่ไปเป็นนักเลงกับอารมณ์ต่างๆเลือกที่รักมักที่ชัง เราพลากออกมา แล้วก็มาเป็นนักเรียน สังเกตเขา พอเราหนอ หนอเดี๋ยวสักแป๊บตัวซึมมาอ่า ถ้าพวกที่เจอง่วงมากๆส่วนใหญ่อะไม่ต้องไปดูซึมโยม ดูโมโห <laughs> ดูรำคาญ พอมันเริ่มซึมเริ่มแบบจะหลับแล้วรำคาญพอรำคาญเนี่ย ถ้าเราไปเชื่อมันนะ ถ้าไปหลงติดความคิดเนี่ย มันก็แกว่งให้แรงใช่ไหม <laughs> จะได้เอาไอ้ตัวมือเนี่ยไปทะเลาะกับอากาศ <laughs> เอามือไปต่อยอากาศแล้วจะได้ชนะอากาศเนี่ย แต่ถ้าเราอ่ะเออมันซึมไม่เป็นไร ซึมก็ มาพักตรงนี้นะ นั่งกินน้ำชาก่อนซึมก็นั่งตรงเนี้ยไม่เป็นไร แต่ว่า ฉันแค่รู้ตรงเนี้ยระลึกไว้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  พอไม่นานเนี่ยความลำเอียง ต่อสภาพธรรมเนี่ยมันจะน้อยลงน้อยลงมันจะถ่ายถอนออกถ่ายถอนออก เพราะอะไร เพราะเขายอมรับได้ ยอมไม่เป็นเย็นไม่ได้จริงๆถ้ายอมไม่ยอมเนี่ยมันจะไม่ปล่อย สุดท้ายมันต้องยอมรับว่าเออไม่เป็นไร ปล่อยมันสักคราหนึ่ง แต่ว่างานของเราก็คือ อยู่กับเครื่องระลึก อยู่กับรูปแบบกรรมฐาน เพราะฉะนั้นกรรมฐานในโลกนี้โยมที่มันมีมากมายบางท่านมาถามอาตมาว่า เคยทำสายนั้นสายนี้ทำหลายแบบมาเนี่ย พอมาทำแล้วมันจะมีปัญหาไหม กรรมฐานทุกรูปแบบที่เนื่องกับกายกับใจนะ สุดท้ายเนี่ยเขาทำเพื่อรวบให้มาเกิดตัวรู้ ให้มาเกิดรู้ ไอ้ที่เราทำอย่างเงี้ยถามว่าเป็นตัวรู้ไหมรู้ แต่กำลังเขาน้อย จิตเขายังไม่คุ้น พอไม่คุ้นโยมจะเกิดสิ่งหนึ่งคือสงสัย เมื่อก่อนอาตมาก็เป็น ไอ้รู้เนี่ยเอ๊ะแล้วแค่นี้จริงเหรอ เนี่ยแค่ขยับแค่นี้จริงเหรอ เออครูบาอาจารย์ก็แค่นี้แหละลองไปเถอะ พอเราทำไปอ๋อทำไมเมื่อก่อนเราเห็นว่าแค่นี้มันไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเราอ่ะยังทำไม่มากพอจนมันไม่เคลียร์ พอมันเคลียร์มันชำนาญในกิริยารู้และกิริยาหลงเราจะเคลียร์และชัดเลยว่าอันเนี้ยแน่นอนคือรู้ มันก็กลับมาทำแบบเดิมแต่มันทำด้วยความเข้าใจที่มีมากขึ้นแล้วว่าเออแค่นี้จริงๆเพียงแต่แค่นี้ให้มันเกิดไปตลอดสายทั้งวันได้ไหม ตั้งแต่ลืมตาเนี่ยขยับแปรงฟัน ลูบตัวกลืนน้ำลาย แค่สักว่าสังเกตได้ไหม ทำเขาตลอดสายพอทำตลอดสาย จิตจะเริ่มรู้จักหน้าตาของรู้ พอจิตเริ่มรู้จักหน้าตาของรู้เขาจะรู้ธรรมชาติอย่างหนึ่งว่ามันสบายร่มเย็นเป็นปกติ มนุษย์เราเนี่ยแม้ไม่ต้องบอกว่าที่เย็นสบายกว่าที่ร้อนน่ะให้ไปตากแดดก็ให้มาอยู่เนี่ยเราไม่ต้องไปสอนเขาหรอกเดี๋ยวเขาก็มาอยู่ที่เย็น ธรรมชาติจิต เวลาเขามาเริ่มรู้จักกันรู้จนบ่อย เขาจะออกจากความคิด เขาจะเริ่มที่จะไม่ค่อยเข้าไป เล้าหรือกับความคิด กับการปรุงแต่ง เนี่ยเราต้องให้เขามาคุ้นตรงนี้ก่อน นะ พอคุ้นมากเข้ามากเข้า เขามีกำลังมากเนี่ยบางคนบางท่านไปเรียกชื่อใหม่ เมื่อก่อนเป็นเด็กชายรู้ อ่าเป็นสติอ่อนๆพอมันรู้บ่อยๆมันต่อเนื่องรู้มันเกิดมากขึ้นมากขึ้นเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้ อ่าบางคนไปใส่ด้วยว่าเป็นจิตผู้รู้ อ่า บางคนเรียกว่ามหาสติ ได้มหาแล้ว นะ มหาก็มาจากนี่แหละรู้เล็กๆนี่แหละรู้เล็กๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไหวสังเกตไปนะสังเกตอาการ อาการเคลื่อนไหวแล้วก็สังเกต สังเกตอยู่แค่เนี้ย ทุกครั้งจบทุกครั้งก็ให้มันจบแค่เนี้ยอย่าไปเล้าหรืออย่าไปอะไรต่อ จบแค่เนี้ย ไหวก็จบแค่เนี้ย จบทั้งสิ่งที่ถูกสิ่งที่ถูกเห็นนะแล้วก็ผู้ที่ไปเห็นด้วยก็จบแค่เนี้ย แล้วก็ว่ากันใหม่ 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 ทำอย่างนี้เรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะปลอกเปลือก เขาจะปลอกเปลือกความหลงออกมา พอเขาปลอกเปลือกความหลงนั่นแหละมันตั้งมั่น นะมันตั้งมั่นของเขานะ นั้น อันนี้ใช้เวลาไม่นาน ถ้าเราลองทำจริงๆแต่เราต้อง เข้าใจแล้วก็ให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไร เราต้องตอบตัวเองให้ได้กำลังทำอะไร ใจกำลังอยู่กับอะไร ใจกำลังอยู่กับความหลง หรือใจกำลังอยู่กับความเป็นผู้สังเกต และการรู้จะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องคิด มันจะไม่ต้องคิดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดจริง หน้าที่เราแค่สังเกต แค่สังเกตเท่านั้น เหมือนโยมลืมตาเนี่ยพอเราลืมตาเราก็เห็นแสง แสงมีอยู่แล้ว แค่ว่ามันขาดองค์ประกอบคือ ตาของเราการลืมตา สติเหมือนกันนี่แหละมันเป็นปรากฏการณ์ที่ว่าแค่จิตน่ะมาใส่ใจ ใส่ใจรูปหรือนามรูปหรือนาม ที่กำลังเกิดจริงๆอืม นั่นแหละ เท่านั้นน่ะไม่ได้มีอะไร นะเพียงแต่ตลอดสาย ถ้าคนที่ทำกรรมมามากอ่ะมันจะมีไอ้ของปะทุควบคู่เยอะ <laughs> กรรมนี่ไม่ใช่กรรมในอดีตอะไรนะ คนที่ทำพฤติกรรมมาเยอะอ่ะ บางคนทำพฤติกรรมเป็นคนชอบหลง อ่าชอบอยู่กับวัตถุที่หลงอย่างเงี้ยพวกนี้จะ จะซึมง่ายโยม คนติดมือถือเนี่ยต้องหลับ ใครติดมือถือมากๆนะให้มาปฏิบัตินะมันจะต้องเจอตัวง่วงก่อน เพราะว่ามือถือมันเป็นตัวที่เราใช้ไว้หนี หนีง่วง อ่าหนีเบื่อ ตัวง่วงเนี่ยมันมันมีตัวเบื่อไงมันต้องเบื่อก่อน อ่าพอเบื่อปุ๊บเราก็หนีหนีหนีพอทีนี้มันหนีไม่ได้มานั่งปฏิบัติน่ะ <laughs> มันไม่มีที่ให้หนีต้องเผชิญหน้ากับเขา แรกๆมันก็ต้องถอนยาก่อนนะ ต้องถอนในพิษออกก่อน แต่เดี๋ยว หน้าที่เราเราได้ วิชาแล้ว นะวิชากรรมฐานเนี่ยเราได้แล้ว ระลึกอย่างเดียวเราแค่สังเกตอยู่กับอุปกรณ์ตรงเนี้ยมีอุปกรณ์ให้ไปทุกคนละ อยู่อุปกรณ์เคลื่อนไหวขยับ ประหยัดความคิด นะประหยัดนะ จะคิดจะใจลอยจะหลงอะไรประหยัดเขาหน่อย อย่าไปทำบ่อยอย่าไปปล่อยเยอะ อ่า นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ ลุกเดินนะ ฝึกเดิน อ่ะ สังเกตเข้าไปเลยอ่ะให้โยมลุกขึ้นยืนอ่ะลุกขึ้นยืน